พี่ผู้ชายคนแต่งรถนั้นยิ้มหวานเลยครับ ส่วนพี่ผู้หญิงคนจ่ายตังค์ยิ้มแบบงงๆ <laughs> เอานะเพื่อความสุขของผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ ลูกค้ามารอแต่เช้ารู้สึกหิวกาแฟก็เลยไล่ไปหลังร้านเลยครับ ไปดื่มกาแฟให้ชื่นใจ ลูกค้าเอา City Hatchback มาจัดชุดเซ็ต Happy Meal เลือกใช้ช่วงล่างเป็น CARRIBIAN Fin RS ปรับหนืดได้ สามสิบสอง ระดับประกัน สอง ปีเต็ม ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย พร้อมตั้งศูนย์ล้อเลือกใช้เป็น Spoon สี GM Flat ขอบ สิบหก งาน เอ็น เค โอบรัดด้วยยาง MAXXIS HP5 หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก ล้อยาง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมใส่ถ่วง เพิ่มความหล่อด้วยลิ้นหน้าคาร์บอน ค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย จัดท่อ เจ ที ซี ตรงรุ่นเป็นอีกหนึ่งชุด เสียงนุ่มๆไม่เข้าตัวรถครับ ค่าตัวอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เริ่มขั้นตอนแรกก็ทำการถอดโช้คอัพตัวเก่าออกมาจากตัวรถ ส่วนช่างโนก็ขอดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนครับ หลังจากนั้นก็ทำการ setting ค่า stroke ความสูงของสปริง พร้อมกับส่งยิ้มหวานๆ setting เสร็จแล้วก็นำโช้คอัพไปติดตั้งเข้าที่ตัวรถใช้เวลาเพียงไม่นานโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ความสุขของผู้ชายมันก็ไม่มีอะไร